เคยไหม พูด I can speak English แต่ฝรั่งทำหน้างง หรือพูด I can't go แต่เพื่อนกลับเข้าใจว่าไปได้ ปัญหาโลกแตกของ Can กับ Can't จะหมดไปในคลิปนี้ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีออกเสียงให้ชัด ฟังแล้วรู้เลยว่าทำได้หรือทำไม่ได้ เริ่มที่คำว่า can ทำได้ เจ้าของภาษามักออกเสียงสั้นเบาว่าขึ้นหรือขึ้น kin ฟังดูเหมือนพูดรีบนิดหนึ่ง ตัวอย่างเช่น I can swim. I can. Can I help you? Can I help you? เคล็ดลับ อย่าออกเสียงว่า can ชัดเพนถ้าไม่ได้เน้น แบบรีบๆจะฟังธรรมชาติมากกว่า ทีนี้มาดูคำว่า can't ทำไม่ได้ อันนี้ตรงข้ามเลย ต้องพูดให้ชัดหนักแน่นและเสียงยาวกว่า
สำเนียงอเมริกัน
สำเนียงอังกฤษ Can't.
สังเกตไหมว่าทั้งคู่จะเน้นเสียงทีตอนท้ายเสมอ อาจจะได้ยินเป็นเสียงทื่อหรือหยุดลมหายใจสั้นๆที่ตัวที ตัวอย่าง I can't go. I can't help it. จำง่าย Can't ทำไม่ได้ ต้องหนักกว่า ยาวกว่า และชัดกว่า โอเค มาฝึกกันหน่อย ลองฟังแล้วพูดตามนะ
I can dance, I can't dance. She can sing, she can't sing.
รู้สึกถึงความต่างไหม เบากับหนัก แค่นั้นเอง สรุปแบบง่ายๆเลยนะ Can inquiry เสียงเบาสั้นขึ้น Can't เสียงดังยาว และมีทีตอนท้าย พูดแค่นี้ฝรั่งก็เข้าใจไม่สับสนอีกต่อไปแล้ว ถ้าชอบเคล็ดลับฟังเพลินแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วมาติดตามคลิปต่อไปกันนะคะ บ๊ายบาย